ถ้าคบกันในฐานะแฟน ก็ต้องไปดูว่าเขาคบซ้อนหรือเปล่า
มาลีนี้เขามีสามีแล้วเป็นคนกัมพูชาไหม
เป็นคนกัมพูชาครับ
คุณมาลีก็อาจจะเข้าข้อหาคบซ้อน
ในสภาเนี่ย คุณรังสิมันต์โรม คุณวิโรจน์ ลักขณาดิศรเอาภาพของเบนสมิธแล้วก็ที่นั่งถ่ายรูปคู่กับคุณทักษิณแล้วก็ผู้กองธรรมนัสก็แปลกใจเพราะโดยปกติเนี่ยใครก็ตามถ้าพาดพิงถึงคุณทักษิณแค่เอ่ยชื่อทักษิณเนี่ยก็จะ
อืม
ลุกขึ้นประท้วงกันสภาแทบแตก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับ ถ้ามีเราชมทำชั่วเขาด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้มีข่าวดี จะมาบอกคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าพบกับแขกรับเชิญของเราก่อนนะครับ นักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังนะครับ คุณเทพไทเสนพงศ์หรือว่าหมอดูเทพไทไข่กระดก สวัสดีครับพี่เทพไทครับ
สวัสดีครับคุณนุชสวัสดี ฟังท่านผู้ชมครับ
อ่ะ เกือบลืมนามสกุลหมอดูพี่เลยนะ เทพไทไข่กระดก แฟนพี่อ่ะ แฟนพี่อ่ะที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อน แต่ผมรู้ว่าพี่ชอบเขาอยู่ อยู่ที่กัมพูชาเป็นหญิงสาวสวยอะครับ ต้องบอกผู้ชมนะครับว่าพี่เทพไทเขาปิ๊งคนนี้อยู่นะฮะ หลายคนอาจจะขาดใจแต่ว่าผมจำเป็นต้องมาเปิดเผย ชื่อเขานอกใจพี่แล้วอะ คือ
ใครอ่ะ
พันเอกหญิงมาลีโสเจตาไง เขาเพิ่งถ่ายแบบว่าเซลฟี่กับเออหนุ่มจีนเองนะครับ ว่าจะไปดินเนอร์ด้วยกัน พี่เทพไทเห็นภาพแล้วรู้สึกปวดใจไหม
พลโทหญิง
เออ
มาลี คุณไปปรับยศให้เขา เขาเป็นยศถึงพลโทขั้วพลเอกอยู่จะได้พลเอกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เห็นไหมล่ะ อ่าเป็นโฆษกกระทรวงการกลาโหมของฮุนเซน
อืม อืม
ของกัมพูชา
เออ
นะครับแล้วก็คนไทยก็รู้จัก กันเยอะแล้วก็ติดตาม
เออ
แล้วก็มีสื่อโซเชียล ออกมา ปั่นกระแส ทำรูป เอ ไอ บ้าง <laughs> อะไรบ้างเยอะแยะไปหมดถือว่าเขาเป็นสาวฮอต
อ๋อ
ของ กัมพูชาในประเทศไทยคนหนึ่งนะ
เขาเป็นเมียน้อยฮุนเซนนี่ ผมเคยเห็นภาพคลิปอะ แล้วแบบว่าคุณอะไรอะ มาริ ไอเมียเขาอะ ราณีอะออกมา ออกมาด่าฮุนเซนด้วยอะ
บุราณี
บุราณีอะออกมาด่าด้วยแล้วหึง หึงเนี่ย มารีโสเจตาด้วยว่าเป็นเมียน้อย
ภาพ เอ ไอ หรือเปล่าคุณ
เอ ไอ เหรอ อ้าว
เอ ไอ ทั้งนั้นแหละ
จริงเหรอ อ้าว
เออ
อ้าว
เอไอ
ผมถูก ผมคิดว่าเป็นเรื่องจริง
มี มีตั้งแต่ใส่ชุดนอน <laughs> ยืนกอดกัน มีจับมือกันอะไรกัน <laughs> ยุคนี้ เอ ไอ ยุคนี้มันน่ากลัวมันทำได้หมดแหละ
แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงอ่ะเขาไว้เขาเซลฟี่เองนะคุณ
อืม
มาลีเนี่ยพลโทมาลีเนี่ยเขาเซลฟี่กับแฟนหนุ่มชาวจีนเองพี่เทพไทยปิ๊งพลโทมาลีไม่ใช่เหรอมีคนบอกผม
<laughs> ผมไม่ได้ติดตามเขามากนักนะ เพราะว่าเขาเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชา แล้วผมก็ดูว่าเหมือนเขาเป็นกระบอกเสียงที่มายั่วยุคนไทย นะ แล้วก็ปั่นกระแสในเมืองไทย ผมก็เลยเฉยๆ แต่ว่าติดตามบทบาทเขานะ
ชอบเขามะ
ว่าเขาเป็นผู้ทรงมีอิทธิพล ไม่ได้ชอบ
สวย
ไม่ได้ชอบ
สวยมะ
ไม่ได้สเปคอะไรเลย แต่ว่าโอเค ติดตามว่าเขาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีบทบาททำให้คนไทยเนี่ยทั้งประเทศรู้จักจับตามอง แล้วก็เกลียด ไม่พอใจแสดงว่าประสบความสำเร็จไง ในด้านลบ
อ่ะ เขามีแฟนอะเป็นหนุ่มจีนอะมีคนบอกว่ามันไม่เหมาะสมนะตัวเองเป็นทหารแล้วก็ดูแลความมั่นคงอะไปคบกับหนุ่มจีนได้ไงแล้วเผลอๆหนุ่มจีนคนนี้เนี่ยเป็นพวกแก๊งสแกมเมอร์อีกพี่เทพไทยมองว่ายังไง
ก็จริงๆก็คุณแหม่ก็เป็นสิทธิ์ ส่วนตัวเขา เขาจะไปคบกับใครเนี่ยนะเขาเป็นคนกัมพูชา และก็เป็นนายทหารของกัมพูชา ถ้าหากว่า เขาไปคบกับใครที่ไม่เหมาะสม แล้วก็สร้าง ปัญหาหรือทำให้ความลับของรัฐบาลกัมพูชารั่วไหลเนี่ย กัมพูชาก็ต้องจัดการ นะครับจัดการแต่ว่าถ้าคุณถามผมว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะ ไปคบกับ หนุ่มจีน ซึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาว่าไอ้ที่รูป ที่เขาถ่ายไอ้เซลฟี่เนี่ย ในโอกาสอะไร แล้วเขาเนี่ยคบกันในสถานะใด ถ้าคบกันในสถานะเพื่อนก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าคบกันในฐานะแฟนก็ต้องไปดูว่าพลโทมาลีเขา มีครอบครัวแล้ว แล้วเขาหย่ากันแล้วยัง เขาคบซ้อนหรือเปล่า ก็ไปดูในรายละเอียด
เขาแต่งงานมาแล้วเหรอ
เขาก็มีแฟนเขาแต่งงานเป็น เป็นคน ขับรถของฮุนเซนน่ะ จากกระแสข่าวนะว่าเป็นคนขับรถของฮุนเซน อ่าแล้วก็ รับใช้ฮุนเซนจนได้ดิบได้ดีแล้วก็มี ยศ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอันนี้ถ้าดูจากการอ่าน ข้อมูลจากที่สื่อเขานำเสนอ นะครับ
อืม ๆ
อ่าผมก็รู้จักสื่อแหละเพราะว่าเขาเป็นคนกัมพูชาไม่ใช่คนไทยกันนี่ใจผมมาอ่ารู้จักมากเนี่ยนะ
โอ้
ก็คงจะไม่ได้ แล้วเขาก็ไม่ถึงขนาดว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นฮีโร่เป็นอะไรเนี่ย
เอ่อ
<laughs> ก็เลยไม่รู้
เออๆ ๆ มาลีนี่เขามีสามีแล้ว เป็นคนกัมพูชาไหม?
เป็นคนกัมพูชาครับ
อ๋อ แสดงว่าที่ถ่ายเซลฟีกับหนุ่มจีนเนี่ย คุณมาลีก็อาจจะเข้าข้อหาคบซ้อน โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันว่ายังไงนะคะ เพราะจริง ๆ ที่ถามพี่เทพไทเพราะว่า เอ่อ คุณมาลีเนี่ยเขา คนไทยชอบเขาครับ ค คนไทย เอาจริง ๆ ชอบเขา เขา เขา เขาตลกอะครับ อา ไม่เป็นไร เรามาคุยเรื่องอื่นกัน เรื่องของเฉินจื้อที่โดนทางการสหรัฐเนี่ยอายัดเงินประมาณ ห้าแสนล้าน บาท พี่เทพไทวิเคราะห์ว่าเงินเฉินจื้อ ห้าแสนล้าน บาทเนี่ย เป็นเงินฮุนเซนกี่บาทครับ หมอดูเทพไทไขกระดกวิเคราะห์หน่อยครับ ฟันธงเลยครับ
ผมว่า เขาตัวเลขเนี่ยคงจะ คงจะแบ่งไม่ได้คงจะที่จะที่เฉพาะเจาะจงไม่ได้หรอกเพียงแต่รู้ว่าเขาคงมีผลประโยชน์ร่วมกัน หรือว่าจะมีหุ้นส่วนกันนะครับทางธุรกิจ อันนี้ก็ ก็เป็นไปได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าฮุนเซนเนี่ยเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลในกัมพูชาเนี่ย เป็น อันดับหนึ่งแล้วก็มีอิทธิพลเหนือทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจและก็สังคมมายาวนานถึง สี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นนักลงทุนนักธุรกิจใครก็ตามที่จะไปลงทุนใน กัมพูชามันก็ต้องผ่านความเห็นชอบของฮุนเซน แล้วก็เป็นไปได้ว่า ทุกธุรกิจเนี่ยตระกูลของฮุนเซนก็จะมีเอี่ยวด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียกค่าคุ้มครอง
อือฮึ
หรือว่าจะเป็นหุ้นส่วน ร่วมกันทำธุรกิจร่วมกันหรือว่าจะเป็นหุ้นลม นะครับ ก็ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเฉินจื้อเนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐี แล้วเขาเป็นคนจีนแล้วเขามาได้สัญชาติกัมพูชาเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่อง ง่ายๆนะครับ ที่จะได้มาแบบ ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายหรือเสีย เงินเสียทองนะครับผมก็คิดว่าเป็นไปได้ก็คือว่าฮุนเซนมีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าจะให้บอกว่าเป็นสัดส่วนถือหุ้นกันกี่เปอร์เซ็นต์ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ย
อา
ตอนนี้ก็ยังไม่มีสื่ออะไรยืนยัน เพียงแต่ว่าสื่อยืนยันว่ามีผลประโยชน์ร่วมกัน
แต่ว่าเงิน แต่เงิน ห้าแสนล้าน ที่ถูกยึดไปเนี่ย พี่เทพไทคิดว่ามันจะมีเงินของฮุนเซนอยู่ในนั้นไหม หรือว่าเป็นของเฉินจื้อคนเดียวเพียว ๆ
คือผมคิดว่าน่าจะเป็น ธุรกิจของของเฉินจื้อนะครับส่วนที่จะ เอามาแบ่งให้กับฮุนเซนมาใช้จ่ายให้กับฮุนเซนหรือไม่เนี่ยมันก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ผมคิดว่าเงินของฮุนเซนเนี่ยถ้าไปอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย ผมคิดว่าฮุนเซนก็คงจะ ไม่ฝากถ้าฝากเขาก็ฝากในนามส่วนตัว
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจไปไปไปลงทุนร่วมกันเนี่ยก็ก็เป็นไปได้ แต่ว่าเงินนั้นมันเป็นเงินฝากฟิกหรือเปล่า นะครับถ้าฝากฟิกก็เป็นเงินของ
อืม
ของเฉินจื้อแหละนะครับ
อืม ๆ ชื่อตัวละครคือเฉินจื้อเนี่ย พอกดออกมาเนี่ยก็เรียกเสียงฮือฮา มัน มากลายเป็นว่าตอนเนี้ยคนไทยเนี่ยรู้จักกับนักธุรกิจจีนเทาเนี่ย ป กับรวมไปถึง เอ่อ นักธุรกิจ เอ่อ สีเทาเนี่ยที่เป็นฝรั่งเนี่ยหลายคนด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มแรกก็ก๊กอาน แล้วก็มาใครอะ เบน สมิธ มา เฉินจื้ออีก ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ใครก็ตามเนี่ย พี่คิดว่า เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีสีเทาในคณะรัฐบาลอนุทินไหม?
คือเขาก็ตั้งข้อสังเกตมาตั้งแต่การอภิปรายนโยบายของรัฐมนตรี ของรัฐบาลของคุณอนุทิน เราก็เห็นว่าในสภาเนี่ยคุณรังสิมันต์โรม คุณวิโรจน์ ลักขณาดิศร ได้ทำชาร์ตออกมาชี้แจง แล้วก็พาดพิง ในสภาผู้แทนราษฎรเอาภาพของ เบนสมิธ แล้วก็ที่นั่งถ่ายรูปคู่กับ คุณทักษิณแล้วก็ผู้กองธรรมนัส นะครับออกมาอภิปราย ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าผมก็ได้ติดตามว่าการอภิปรายของสองสสพรรคประชาชนเนี่ยได้พาดพิงไปถึง คุณทักษิณ แต่ว่าก็ไม่เห็นมีสสพรรคเพื่อไทยคนใดขึ้นมา ประท้วง หรือว่าเบรกเกมเลยหรือออกมาชี้แจงเรื่อง ที่พาดพิงไปถึงนายใหญ่เลย ก็แปลกใจเพราะโดยปกติเนี่ยใครก็ตามถ้าพาดพิงถึงคุณทักษิณแค่เอ่ยชื่อทักษิณเนี่ยก็จะ
อืม
ลุกขึ้นประท้วงกันสภาแทบแตก แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยยังไม่เห็นใครพาดพิงใครชี้แจงในการที่ถูกพาดพิงเลย อันนี้คือเป็นข้อสังเกตของผมนะ กับสองมีการมีการพาดพิงถึงผู้กองธรรมนัส ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง ผู้กองธรรมนัส ก็มีสิทธิ์ที่จะชี้แจง และก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้เมื่อถูกพาดพิงได้ แต่ว่าในในที่ประชุมก็ก็ไม่เห็น ผู้กองธรรมนัสชี้แจงนะครับ ซึ่งก็ผิดวิสัยผู้กองธรรมนัสเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
อืม
อภิปรายพาดพิงไปถึงผู้กองธรรมนัสผู้กองธรรมนัสใช้สิทธิพาดพิงลุกขึ้นชี้แจง แล้วก็ ตลบเขาเรียกว่าสอกกลับไปยังคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดด้วยซ้ำไป ว่ามาขอเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคอะไรเนี่ยมาชื่นชมเขาอะไรเงี้ยจนอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดก็เงียบไป นะครับไม่กล้ามาต่อปากต่อคำแต่ว่ากรณีรังสิมันต์โรมพาดพิงว่าเบนสมิธ มีรูปเกี่ยวข้องกับผู้กองธรรมนัสไปทำบุญร่วม โบสถ์ร่วมวัดกับผู้กองธรรมนัสแต่ว่าก็ไม่เห็นใครมาชี้แจงข้อเท็จจริงนะ ผู้กองธรรมนัสก็ใช้สิทธิ์ชี้แจง ข้างนอก นะครับข้างนอกซึ่งมันก็ผิดวิสัยไง การชี้แจงเมื่อถูกพาดพิงในสภาผู้แทนราษฎรก็ควรจะใช้สิทธิ์ ในสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะชี้แจงสิทธิพาดพิงก็ถือว่า อ่าเจ้ากันไป คนพาดพิงก็ใช้สิทธิพาดพิงไอ้คนที่ถูกพาดพิงก็ใช้สิทธิ์ถูกพาดพิงก็ ก็หักล้างกันไป แต่ว่ากรณีนี้เนี่ยเมื่อมาชี้แจงข้างนอกเนี่ยมันก็เลยทำให้คน สงสัยได้ ตั้งข้อสังเกตได้เพราะฉะนั้นถามว่า รายชื่อบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ รัฐมนตรี ในรัฐบาลของคุณอนุทินหรือไม่ ก็เป็นข้อที่สงตั้งคำถามและสงสัยได้ วันนี้มีคนพูดถึงเรื่องที่นายกอนุทิน มีท่าทีเรื่องการปราบแก๊งสแกมเมอร์เนี่ย แบบในลักษณะมึนงง แล้วก็ไม่ฟันธงชัดเจนว่าจะปราบอย่างไร
อืม
เมื่อนักข่าวถาม คุณอนุทินก็กลับ โต้กับนักข่าวว่าเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องไม่ได้รู้ทุกเรื่อง นะครับซึ่ง จริงๆเนี่ยนายกรัฐมนตรีแน่นอนที่สุดแหละไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยสามารถที่จะตอบคำถามหรือแสดงจุดยืน ว่าต่อเรื่องนั้นๆเนี่ย นายกรัฐมนตรีคิดอย่างไร จะทำอย่างไรรายละเอียดในการทำในการแก้ปัญหาเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พอนายกเนี่ยพูดได้พูดถึงกรอบพูดถึงจุดยืนท่าทีนะครับแต่ว่าในกรณีคุณอนุทินเนี่ย มันก็เลยทำให้คนคลางแคลงใจว่าเอ๊ะทำไม ตีกันเชียงแล้วก็เฉยไฉ นะออกไปลักษณะว่า นายกไม่ได้รู้ทุกเรื่องแล้วก็เดินหนีไป อันนี้ก็เป็นเป็นข้อสงสัย เพราะฉะนั้นสังคมก็กำลังคิดไงว่าการปราบแก๊งสแกมเมอร์ ถ้าหากว่ารัฐบาลชุดนี้เอาจริงเอาจัง และตอนนี้ลูกมันเข้าเท้าแล้วไง อเมริกาเขายึดทรัพย์แล้วไง ว่าพวกเหล่านี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับแก๊งสแกมเมอร์ นะครับ อังกฤษรัฐบาลอังกฤษก็ยึดทรัพย์แล้วเช่นเดียวกัน เกาหลีใต้ ก็ดำเนินการกดดันให้ปราบปรามเรื่องนี้อย่างเต็มที่ สามประเทศ ระดับ มหาอำนาจทั้งสิ้น นะครับเคลื่อนไหวเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่รัฐบาลไทยซึ่งอยู่ชายแดนติดกันกัมพูชากับประเทศไทยกลับ เอื่อยเฉอยเหมือนกับทองไม่รู้ร้อนเนี่ย มันเลยทำให้ว่าเออรัฐบาลไทยมันมันเสียโอกาส
อืม
คือจริงๆในเรื่องนี้ถ้าปราบนะ ถ้าคุณอนุทินรัฐบาลอนุทินถ้าผมเป็นรัฐบาลอนุทินเนี่ยผมปราบโดยเด็ดขาด เมื่อลูกฟุตบอลมันเข้าตีนแล้วเนี่ยนะ
อืม
วอลเล่มันเต็มหลังเท้าไปเลย เออมันจะได้จบไง เราจะได้เป็นผู้นำไงในการแก้ปัญหาในการปราบแก๊งสแกมเมอร์ไง
ครับ คุณอนุทินเนี่ยบอกว่า ข้อตกลงสี่ข้อเนี่ย ถ้ากัมพูชาเนี่ยจะให้เรา เอ่อ เปิดด่านเนี่ย ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือการปราบสแกมเมอร์ ซึ่งคุณอนุทินก็บอกว่าต้องการจะปราบสแกมเมอร์ แต่ตอนนี้อย่างที่พี่เทพไทบอกไงฮะว่ารูปมันเข้าเท้าแล้ว อเมริกาเขี่ยแล้ว อังกฤษเขี่ยแล้ว เกาหลีใต้เขี่ยแล้ว แต่คุณอนุทินไม่ ยังไม่เขี่ย ยังมี ยังมีแค่การตั้งคณะกรรมการโดยมีคุณเพิ่มพูนชิดชอบเนี่ยมาเป็นประธานในแง่ของการปฏิบัติการ มันคือเกมซื้อเวลา มันคือเกมยื้อเวลา ก็เลยต้องถามพี่เทพไทแบบฟันธงตรงเปี้ยงเลยว่า คุณอนุทินเกรงใจรัฐมนตรีสีเทาในคณะรัฐบาลหรือไม่
พอเป็นท่าทีแบบนี้นะมันทำให้คนจินตนาการไง คนมโนไปได้ว่าเออเพราะว่าหรือเป็นเพราะว่ารัฐมนตรีในครม.ของคุณอนุทินเนี่ย มีเกี่ยวข้องหรือว่า อาจจะมีส่วนได้เสียหรือไม่อะไรเงี้ยคนมันคิดได้ไง
ตอนนี้เขาคิดเหมือนกันหมดทั้งประเทศแล้วฮะ สิ่งที่ผมถามพี่เทพไทเนี่ย ก็คิดตรงกันหมดทั้งประเทศ
ก็เขาก็คิด เออก็ก็คิดก็ก็เป็นสิทธิ์ก็ห้ามไม่ได้นะห้ามคนคิดไม่ได้อ่าแล้วก็คุณอนุทินก็ตั้งคณะกรรมการปราบปรามอาชญากรรมเทคโนโลยีขึ้นมาหนึ่งชุดที่คุณอนุทินเป็นประธานนะฮะแล้วก็มีรองนายกมีอะไรเนี่ยอันนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าก็ตั้งเพื่อที่จะ ให้เห็นความเคลื่อนไหวเหมือนกับตั้งแก้เกี้ยวไงให้เห็นความเคลื่อนไหวให้รัฐบาลเอาจริงตั้งกรรมการแล้วนะถ้าถ้าไม่มีกรรมการเนี่ยนะหน่วยงานที่เขาปราบโดยตรงเนี่ยเยอะแยะอย่างเช่นเมื่อเขายึดทรัพย์นะ อเมริกายึดทรัพย์ อ่าเฉินเฉินจื้อแล้วนะครับแล้วก็อ่าอังกฤษก็ยึดแล้วอะไรแล้วเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยมีปปง ใช้ปปงให้เป็นประโยชน์สั่งให้ปปงเนี่ยไปตรวจสอบบุคคลเหล่านี้ตั้งแต่เฉินจื้อเบนจามินเบนจามิต ฮุนเซน เอ่อก๊อกอานสารพัดทุกคนนะ ดู ดูว่าเส้นทางการเงินอยู่ที่ไหนทรัพย์สิน อะไรบ้างที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็รวบรวมเอกสารทรัพย์สินของแต่ละคนมาให้เสร็จ แล้วก็แกล้งทำให้เอกสารหลุด อ่าเพราะว่าถ้าออกมาเปิดเผยมันผิดกฎหมายไงอ่าเพราะว่ามันเป็นความลับของเขาก็แกล้งทำให้เอกสารหลุด พอเอกสารหลุดแล้วก็สื่อไปตีแผ่ว่าแต่ละคนมีทรัพย์สินในประเทศไทยยังไงยังไงกี่พันล้านกี่หมื่นล้านถ้ามีปัญหารัฐบาลไทยสามารถยึดได้แค่นี้เองผมว่าฮุนเซนและก็หน่วยก็กลัวกันไปหมดตกใจไงเออก็เล่นสงครามจิตวิทยาบ้าง ถ้าหากว่ารัฐบาล อนุทิน ปราบแก๊งสแกมเมอร์จริงแล้วก็ได้โอกาสปราบเนี่ยนะ ผมว่ามันจะเกิดผล สามส่วน หนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนที่ไปถึง สาม ส่วนเนี่ยนะ กำลังจะบอกพี่เทพไทเรื่องหนึ่ง ก็คือว่า สิ่งที่พี่เทพไทพูดเนี่ย ตรงกับสิ่งที่ผมคุยกับพี่เสแมวเลย คือคุณอนุทินจะตั้งคณะกรรมการปราบ คอลเซ็นเตอร์ ทำไม ในเมื่อมันมีหน่วยงานรัฐที่จัดการได้ เช่น สั่งไปที่สมช.ให้จัดการได้เลย ตั้งขึ้นมาซ้ำซ้อน
ได้
เหมือนเป็นการยื้อ ยื้อการทำงาน แล้วก็ทำ ทำให้ถ่วงเวลา เหมือนกับการเป็นถ่วงเวลา เหมือนกับการไม่เอาจริงในการปราบ เอ่อ สแกมเมอร์ ใช่ไหม?
คือในในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่ามันตั้งเพื่อแก้เกี้ยวเพื่อที่จะอธิบายได้ว่ารัฐบาลเอาจริงนะเห็นไหมล่ะตั้งกรรมการน่ะเออถ้าไม่เอาจริงเอาจังเราจะตั้งกรรมการทำไมอะไรเงี้ยนะผมก็มอง
ก็ไม่ต้องตั้ง สั่งไปเลย สั่งสมช. ไปเลยว่าให้ทำอย่างนี้ ให้ทำอย่างนี้ อย่างพี่บอกสั่งปปง.อะ ให้ยึดทรัพย์ไปเลย หรือสั่งสมช.เนี่ยให้จัดการ คอลเซ็นเตอร์ สั่งกสทช.ให้จัดการเรื่องเน็ต สั่งนู้นไปเลย จะมาตั้งกรรมการมาประชุมทำไม action เลย action เลย
ก็ เขาต้องการสร้างภาพให้เห็นเป็นรูปธรรมไง
สร้างภาพยังไงพี่
<laughs> ให้เป็นรูปธรรม
ยิ่งสร้างภาพเท่าไรเนี่ย ตอนนี้ประชาชนด่ากันทั้งประเทศแล้ว คุณจะตั้งกรรมการทำไม